แต่พอส่องไฟเข้าไปกลับเจอกับหญิงแก่โค้งตัวอยู่มุมห้อง ตอนนั้นไฟฉายก็ดับไป พอไฟติด เขาส่องไฟไปอีกครั้งก็เจอหญิงแก่มายืนอยู่ตรงหน้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Open-Air Movie นะครับ อยู่กับผมอาร์ม Openair ช่องนี้เราจะสปอยหนังสปอยซีรีส์กันนะครับ ก่อนจะไปสปอย ใครยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม หนังที่เราจะมาสปอยกันในวันนี้นะครับ คือเรื่อง 32 Malasana ย่านผีอยู่ จากเหตุการณ์จริงสุดคลั่งของหนึ่งในสถานที่ผีโหดที่สุดในโลก เรื่องราวเกิดขึ้นในปี 1976 ครอบครัวอัลเมโด ประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมด 5 คน พวกเขาย้ายเข้ามาจากชนบทเพื่อหวังจะได้พบกับชีวิตใหม่ที่ดีกว่า ทันทีที่พวกเขาย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่ บนเลขที่ 32 กลางย่าน Malasana ความตื่นเต้นในเมืองหลวงกลับหายไป ความสยองความน่ากลัวย้ายเข้ามาแทน โดยที่พวกเขาไม่ทันตั้งตัว มันมีสิ่งชั่วร้ายตามรังควาน มันต้องการบางอย่างจากพวกเขาจนทำให้เกิดการหลอกหลอนจนแทบคลั่ง บ้านหลังนี้มีอะไร และพวกเขาจะรอดไปได้ไหม ถ้าอยากรู้แล้วก็ปะ ไปสปอยกัน หนังเริ่มต้นในปี 1976 ครอบครัวอัลเมโดเพิ่งย้ายมาอยู่ในย่าน Malasana ในเมืองมาดริดประเทศสเปน พวกเขาเป็นครอบครัวใหญ่ มีมานูเอล กันเดล่า และลูกๆ 3 คน เอมปาโร เปเป้ และราฟาเอล รวมทั้งมีคุณตาของหลานๆมาด้วย พอพวกเขามาถึงหน้าตึกก็มีตัวแทนนายหน้ามารอต้อนรับพวกเขาและพาไปดูที่พัก พอเข้ามาในห้องก็เห็นว่าข้าวของทุกอย่างในห้องมีครบถ้วน นายหน้าบอกว่าเจ้าของคนเก่าที่เสียไปแล้วทิ้งไว้ให้ กันเดล่ารู้สึกแปลกๆกับบ้านหลังนี้ มันถูกปิดมานาน เธอเห็นว่าไม่จำเป็นที่ทุกคนต้องอยู่ในบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ แต่มานูเอลก็บอกว่าหมู่บ้านที่เราจากมาไม่มีอะไรดี พอมาอยู่มาดริด มาดริดคืออนาคตของเรา ให้โอกาสลูกๆ และตัวพวกเราเองด้วย มันต้องดีกับพวกเรา อยู่นี่เราจะมีความสุขแน่ๆ พอนายหน้าขอตัวกลับทั้งหมดก็ช่วยกันย้ายข้าวของเข้ามาในบ้านหลังใหม่หลังนี้ พอเอ็มปาโรเข้ามาในห้องของเธอ เธอก็เห็นว่าในตู้เสื้อผ้ายังมีชุดเก่าของเจ้าของเดิมอยู่ เธอเก็บมันไปทิ้ง แต่ก็เหลือชุดเดรสสีเขียวไว้ตัวหนึ่งที่เธอมองว่ามันสวยดี พอเปเป้เข้ามาในห้องของเขาและกำลังจะจุดบุหรี่สูบ หน้าต่างด้านหลังเขาก็เปิดเอง พอเดินไปดูเขาก็เห็นว่าหน้าต่างของเขามองไปที่หน้าต่างอีกห้องหนึ่งได้ และเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นด้วย แต่เธอก็เดินหลบไปทันทีที่เปเป้มองเธอ พอตกช่วงหัวค่ำเอ็มปาโรก็อาบน้ำให้กับราฟาเอล และกำลังแต่งตัวให้กับเขา แล้วเธอก็เห็นว่าเสื้อผ้าของราฟาเอลที่เธอวางไว้มันหายไป และคุณตาที่นั่งอยู่ตรงมุมห้องก็หายไปด้วย เอ็มปาโรเลยเดินไปดูก็เห็นคุณตานั่งอยู่ในห้องน้ำ ในมือถือเสื้อผ้าเอาไว้ เธอถามว่าตาทำอะไรอยู่ และในตอนนั้นประตูห้องของราฟาเอลก็ปิดอย่างแรง เอ็มปาโรก็มาที่ประตูเรียกให้ราฟาเอลเปิดแต่เขาก็ไม่ยอมเปิด เธอเลยก้มลงไปมองที่ช่องด้านล่างประตูก็เห็นน้องชายของเธอนั่งกอดเข่าอยู่มุมห้องเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง และในตอนที่เธอมองอยู่นั้นก็มีเท้าที่ดูน่ากลัวของใครบางคนก้าวลงมาตรงหน้า เอ็มปาโรรีบตะโกนเรียกแม่ กันเดล่าก็ออกมาจากห้องถามว่าเกิดอะไรขึ้นมานูเอลก็เดินมาเหมือนกัน และพอเห็นว่าห้องล็อกอยู่เขาเลยพังประตูเข้ามาแล้วเห็นว่าราฟาเอลนั่งอยู่ที่ขอบหน้าต่างทุกคนเลยนิ่งอยู่แบบนั้น มานูเอลค่อยๆเดินเข้าไปและคว้าตัวลูกชายกลับเข้ามาจากนั้นทุกคนก็ต่อว่าเอ็มปาโรทั้งหาว่าเธอทิ้งน้องไว้คนเดียวทั้งเรื่องล็อกประตูโดยไม่ได้ฟังสิ่งที่เธอต้องการจะบอก ในวันต่อมามานูเอลกับกันเดล่าก็ออกไปทำงานตั้งแต่เช้ามานูเอลทำงานที่โรงงานผลิตรถบรรทุกส่วนกันเดล่าทำงานเป็นพนักงานขายของในห้างทางเอ็มปาโรที่อยู่ที่บ้านเธอกำลังไล่เก็บเสื้อผ้าของทุกคนเพื่อเอาไปซักพอจะเข้ามาในห้องของเปเป้เธอรู้ว่าน้องชายดูกังวลใจ เธอเลยปลอบไปว่าไม่นานนายก็หางานได้รวมทั้งฉันด้วย ที่นี่ไม่เหมือนบ้านเรามันมีที่พอสำหรับทุกคน เปเป้ก็บอกว่าตัวเขาไม่อยากที่จะย้ายมาเอ็มปาโรรู้ดีเธอบอกว่าฉันก็ไม่อยากจากมาเตโอแฟนของฉันมาเหมือนกันแต่พวกเรามาแล้วก็ต้องอยู่ให้ได้ พอเอ็มปาโรเดินออกไปจากห้องเปเป้ก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่หน้าต่าง พอเข้าไปดูก็เห็นว่ามีข้อความในกระดาษมันถูกส่งมาทางราวตากผ้าจากห้องข้างๆเขียนว่าฉันชื่อคาร่า เปเป้เลยเขียนแนะนำตัวกลับไปบ้างเขายืนมองรออย่างมีความหวัง แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีใครมาเขาเลยกำลังจะออกไปแต่พอหันหลังก็ได้ยินเสียงราวตากผ้าที่ถูกหมุนเข้ามา แม้เขาจะไม่เห็นผู้หญิงที่ส่งข้อความมาแต่เขาก็หยิบกระดาษมาอ่านคราวนี้มันเขียนว่าฉันรอนายอยู่ ส่วนทางด้านเอ็มปาโรเธอซ่อมชุดเดรสสีเขียวของเจ้าของคนเก่าแล้วลองใส่มัน แล้วออกมาทำข้าวเช้าให้กับราฟาเอลกินตอนนั้นเราก็จะเห็นคุณตายืนอยู่ที่ทางเดินและจ้องบางอย่างอยู่มันเป็นร่างของผู้หญิงยืนอยู่ในความมืด ร่างนั้นโค้งตัวลงเล็บมือยาวเกือบจะแตะพื้นทางด้านเอ็มปาโร เธอเปิดหาเบอร์ของสายการบินที่เธอต้องการสมัครงานในสมุดโทรศัพท์แล้วบังเอิญได้เจอกับกระดาษที่จดเบอร์โทรแนบไว้ แต่ก่อนที่เธอจะดูว่าเป็นเบอร์ของใครเธอก็ได้ยินเสียงราฟาเอลพูดอยู่ในห้องอาหารเธอก็เลยไปถามน้องชายว่าพูดอยู่กับใคร ราฟาเอลก็บอกว่าก็พี่เป็นคนถามฉันในตอนที่เอ็มปาโรยืนคุยกับน้องชายอยู่ คุณตาก็เดินผ่านหลังเธอไปเอ็มปาโรได้ยินเสียงประตูถูกปิด เธอได้บอกกับน้องชายว่าอย่าไปไหนแล้วเธอก็เดินตามหาคุณตา แต่ราฟาเอลก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครพูดกับเขาและเห็นลูกแก้วกลิ้งมาที่พื้นเขาเลยไปเก็บมันขึ้นมา จากนั้นก็ได้ยินเสียงทีวีอยู่ในอีกห้องมันเป็นการ์ตูนที่เขาชอบเขาเลยเดินเข้าไปแล้วนั่งดูและตอนนั้นทีวีก็เปลี่ยนภาพกลายเป็นตุ๊กตาคุณยายตัวหนึ่งที่ออกมาพูด ยายกำลังรอหลานๆอยู่ยายทำคุกกี้เอาไว้ให้ แล้วตอนนั้นตุ๊กตายายในทีวีก็หันกลับมาทางราฟาเอลและพูดกับเขาว่า พ่อหนุ่มน้อยรูปหล่อ ชื่ออะไรจ๊ะ หนูไม่บอกแบบนี้ยายเสียใจนะ ถึงราฟาเอลจะดูงงๆแต่ก็บอกชื่อออกไป ยายในทีวีพูดต่อชื่อเพราะจังเลยบอกสิราฟาเอลหนูอยากเล่นหรือเปล่า ตัดมาทางเอมปาโรที่เธอลงมาตามคุณตาที่กำลังจะเดินข้ามถนนไปคุณตาอายุมากพูดอะไรเรื่อยเปื่อย แต่มีคำหนึ่งที่ทำให้เอมปาโรสงสัยเขาพูดว่าเธอจะเอาตัวเขาไป จากนั้นก็มองกลับขึ้นไปที่ชั้นบน ส่วนราฟาเอลก็กำลังคุยโต้ตอบกับยายในทีวี จนยายพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวฉันจะตามให้เพื่อนมาช่วยดูแลหนูหนูไม่รู้หรอกเขาอยากเจอหนูแค่ไหน ราฟาเอลก็รีบลุกไปปิดทีวีแล้วเขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งบนเก้าอี้ด้านหลังเขาผ่านเงาจากจอทีวี ราฟาเอลหันกลับไปก็เจอแต่เก้าอี้ว่างเปล่าที่กำลังโยกอยู่ แต่พอเขาหันกลับมาก็มีมืออันใหญ่เล็บยาวดูน่ากลัวคว้าที่หัวของเขา พอเอมปาโรกลับมาก็ไม่เห็นน้องชายของเธอแล้ว จนทุกคนกลับมาที่บ้านพร้อมกับตำรวจที่มาด้วยตำรวจออกหาทั่วทั้งตึก และสอบถามร้านค้าใกล้ๆแต่ก็ไม่มีใครรู้เรื่องเลยพวกตำรวจก็ทำได้แค่นั้นพวกเขาบอกก่อนจะไป ว่าจะได้ข่าวอะไรพวกเขาจะเข้ามาบอกพอเป็นแบบนั้นทุกคนก็ออกจากบ้านเพื่อไปตามหาราฟาเอลโดยทิ้งเอมปาโรอยู่ที่บ้านเพื่ออยู่เฝ้าคุณตา ตอนที่เธอนั่งอยู่ในห้องครัวเธอก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเธอเข้าไปในห้องที่มีโทรศัพท์เครื่องนั้นอยู่ มันน่าแปลกเพราะโทรศัพท์ที่บ้านหลังนี้ยังไม่ได้ต่อสายเอาไว้แต่เอ็มปาโรก็ตัดสินใจยกหูขึ้นเสียงในโทรศัพท์เป็นเสียงของราฟาเอลเขาบอกว่าอย่าทิ้งผมไว้คนเดียว เอ็มปาโรพยายามถามเธออยู่ที่ไหนฉันไม่ทิ้งเธอหรอกแต่น้องชายเธอกลับบอกว่า เดี๋ยวมันได้ยิน มันเห็นผมแล้ว จากนั้นเอ็มปาโรก็ได้ยินเสียงร้องขึ้นมาเสียงมันมาจากผนังในบ้าน เธอพยายามวิ่งไปเคาะทั้งผนังและประตูเรียกหาราฟาเอลจนมานูเอลและกันเดล่ากลับมา เอ็มปาโรก็บอกว่าเธอได้ยินเสียงราฟาเอลอยู่ในอีกห้องที่ติดกับห้องของพวกเขา ซึ่งห้องนั้นเป็นห้องที่ไม่มีใครอยู่ มานูเอลตัดสินใจพังประตูเข้าไปมานูเอลกันเดล่าเปเป้เดินนำหน้าเข้าไป จนเจอกับรอยเท้าบนพื้นพวกเขามองตามรอยเท้าไป ก็เห็นว่ารอยเท้ามันไปหยุดตรงหน้าตู้นาฬิกาที่อยู่ติดกับผนังห้องของพวกเขา ส่วนเอ็มปาโรแยกตัวเข้ามาในห้องที่เธอเห็นเด็กวิ่งผ่าน พอเข้ามาในห้องเธอก็เห็นเงาของเด็กผู้ชายอยู่หลังผ้าม่าน แต่พอเดินเข้าไปใกล้ไฟในห้องก็เริ่มกระพริบและเงาที่อยู่ตรงหน้าเธอมันเปลี่ยนไป เอ็มปาโรหายใจแรงขึ้นพร้อมกับความกลัวที่เพิ่มขึ้นด้วย เธอเดินเข้าไปค่อยๆเอามือแหวกม่านออกเธอเริ่มเห็นร่างของผู้หญิงแก่ผมสีขาว แต่ทันใดนั้นก็มีมือยื่นผ่านผ้าม่านมาคว้าข้อมือเธอเอาไว้ เอ็มปาโรร้องสุดเสียงถอยออกมานั่งขดอยู่มุมห้องทุกคนรีบวิ่งเข้ามาหาเธอ มานูเอลเดินเข้าไปดูแถวผ้าม่านแต่ก็ไม่เจอกับอะไรเขาเลยมาพยุงเอ็มปาโรกลับไปที่ห้อง เช้าวันต่อมาก่อนที่จะไปทำงานมานูเอลก็คุยกับกันเดล่าที่ดูใจเสียกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากๆคุณกลัวเป็นเรื่องปกติผมเองก็กลัวแต่เราจะเสียสติหรือหมดหวังไม่ได้ผมมั่นใจว่าลูกเราไม่เป็นไร แล้วทั้งคู่ก็ออกไปทำงาน ทางเอมปาโรเธอโทรไปตามเบอร์ที่เขียนไว้ในกระดาษที่เธอเจอในสมุดโทรศัพท์แต่พอเธอบอกที่อยู่ไปปลายสายก็เงียบไม่ตอบอะไรแล้วก็วางหูไป ส่วนกันเดล่าตอนที่เธอทำงานเธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนรถเข็น ผู้หญิงคนนั้นพูดไม่ได้แต่มองมาทางเธอแล้วส่งเสียงพึมพำและเป่านกหวีดที่อยู่ข้างๆกันเดล่าพยายามเข้าไปทักทายจากนั้นก็มีผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งเดินเข้ามาหอมแก้มผู้หญิงคนนั้นโลราลูกรัก จากนั้นผู้หญิงสูงวัยคนนั้นก็หันมาถามชื่อของกันเดล่าและพูดต่อไปว่า ฉันขอโทษแทนลูกสาวฉันด้วยเขาคงเห็นบางอย่างในตัวคุณโลล่าอยากให้คุณมีนี่ไว้ หญิงสูงวัยพูดพร้อมกับหยิบแผ่นกระดาษออกมาจากกระเป๋ามันเป็นบทสวดต้านปีศาจ หญิงสูงวัยยังพูดเสริมอีกว่าเอาไปอ่านให้ลูกๆของเธอฟังมันจะช่วยได้ กันเดล่าดูงงๆแต่ก็รับมันมา และที่บ้านเปเป้ที่นั่งอยู่ในห้องได้ยินเสียงของราวตากผ้าเขาเลยเดินมาดูที่หน้าต่างก็เห็นว่ามีกระดาษถูกเสียบอยู่มันเขียนว่าน้องชายเธอไม่เป็นไร เขาเลยรีบเขียนกลับไปว่ารู้ได้ไงแล้วเลื่อนกระดาษไปที่หน้าต่างอีกห้องพอเขาไม่เห็นใครอยู่ที่หน้าต่างเขาเลยเดินออกมา แต่ก็ได้ยินเสียงราวตากผ้าอีกครั้ง คราวนี้ในกระดาษเขียนว่าฉันรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเจอกันที่ห้องใต้ดิน เปเป้เลยรีบลงไปพอไปถึงหน้าห้องใต้ดินเขาก็ตะโกนทักไปคาร่า ไม่มีเสียงตอบกลับแต่ประตูมันแง้มเปิดออกเขาเดินเข้าไปถึงแม้จะกล้ากลัว แล้วเขาก็เดินเข้าไปต่อในห้องตรงทางเดินที่ประตูเปิดให้เขาเปเป้มองไปรอบๆห้องแล้วตอนนั้นไฟตรงทางเดินก็ดับลงไป เขาหยิบไฟแช็กขึ้นมาเพื่อส่องแสงสว่างเขาเห็นเงาใครบางคนผ่านหลังไป แล้วก็เห็นผู้หญิงในกระจกแล้วก็เลื่อนหายไปอีก แล้วตอนนั้นก็มีมือค่อยๆเลื่อนมาจากด้านหลัง ผ่านขึ้นมาโอบไหล่แล้วก็มีใบหน้าซบที่แผ่นหลังของเขา แต่ไฟแช็กในมือตกเปเป้เลยก้มลงไปเก็บมันพอเขาเงยหน้ามองในกระจกเขาก็เห็นเท้าน่ากลัวยืนอยู่ด้านหลัง และมีมือที่ดูไม่เหมือนของคนยื่นมาจับเปเป้รีบวิ่งหนีกลับออกไป ทางด้านของเอมปาโรเธอเพิ่งกลับมาถึงบ้านพอเปิดประตูเข้ามาเธอก็รู้สึกเจ็บที่ท้องและคลื่นไส้เธอรีบวิ่งไปอาเจียนในห้องน้ำ และพอเปิดหน้าท้องดูที่หน้ากระจกก็เห็นว่ามันมีรอยมือเรียวยาวอยู่บนท้องของเธอ และเอมปาโรก็ได้ยินเสียงเพลงจากแผ่นเสียงเธอเดินไปปิดมัน และจากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างในครัวเธอค่อยๆเดินไปแล้วมองผ่านกระจกตรงประตู เธอเห็นเหมือนหญิงแก่โค้งตัวทำอะไรบางอย่างพอจะเปิดประตูไปก็เห็นเป็นคุณตาที่ยืนอยู่หน้าเตา เอ็มปาโรลองดึงประตูกลับและดูอีกครั้ง เธอก็เห็นหญิงแก่คนเดิมคราวนี้มันหันมาทางเธอด้วย พอเปิดประตูเข้าไปก็เจอคุณตาที่ยืนอยู่ตรงหน้าและจากนั้นไฟเตาแก๊สอยู่ๆก็ลุกขึ้นมา เอ็มปาโรเลยเดินไปปิดมันแล้วเธอก็ได้ยินเสียงของราฟาเอล แต่มันกลับดังมาจากคุณตา พี่เอ็มปาโรช่วยพาฉันออกไปทีช่วยฉันด้วยรับสายหน่อย เอ็มปาโรรับสายสิ จากนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเธอเลยเดินไปรับโทรศัพท์ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงประตูถูกเปิดออกเธอวิ่งไปก็เห็นว่าประตูของอีกห้องพักที่อยู่ติดกันถูกเปิด เอ็มปาโรเข้าไปจนถึงตู้นาฬิกาและเห็นมือหน้าบนกระจกตรงตู้ เธอเลยทุบกระจกจนแตกและเจอราฟาเอลอยู่ในนั้นพอทุกคนรู้ข่าวก็รีบมาที่บ้านและพาหมอมาตรวจอาการของราฟาเอลด้วย หมอบอกว่าเป็นปกติที่เขาจะมีอาการไม่ค่อยพูดช่วงนี้เราต้องเฝ้าดูเขาอยู่ในที่มืดขนาดนั้นอาจทำให้เขาช็อกพอเขากลับมาพูดได้เมื่อไหร่เขาจะเล่าให้ฟังเอง พอหมอตรวจเสร็จเอ็มปาโรก็เข้าไปใส่เสื้อให้กับน้องชาย ราฟาเอลหันมาดูและค่อยๆเอามือของเขาจับท้องของเอ็มปาโร ซึ่งมันทำให้เธอแปลกใจและสงสัยมาก ในคืนนั้นทุกคนแยกย้ายกันไปนอนและได้เจอกับเหตุการณ์ที่น่ากลัวพร้อมๆกันเปเป้ ที่เห็นว่าหน้าต่างห้องเปิดได้เองพอเขาลุกขึ้นไปดูก็เห็นกระดาษหลายสิบแผ่นถูกหนีบกับราวตากผ้าและทุกแผ่นมีข้อความเขียนว่าของฉัน ของฉัน กันเดล่าที่นอนกับราฟาเอลก็เห็นว่าลูกชายนอนตาตั้งมองไปทางมุมมืดในห้อง ก็เลยลุกขึ้นไปดูและเห็นกับแผ่นกระดานเขียนไว้ว่าฉันจ้องดูอยู่ และตอนที่เธอมองกระดานอยู่ก็มีหน้าผู้หญิงโผล่ออกมาจากความมืดและพูดเสริมต่อข้อความที่เขียนว่าด้วยตาดวงนี้ มานูเอลที่ลุกขึ้นมาเพราะเห็นว่าไฟในบ้านดับเขาเข้ามาในห้องของเอมปาโรเพราะเห็นว่าเพิ่งมีคนเดินผ่านเข้าไป แต่พอส่องไฟเข้าไปกลับเจอกับหญิงแก่โค้งตัวอยู่มุมห้อง ตอนนั้นไฟฉายก็ดับไป พอไฟติดเขาส่องไฟไปอีกครั้งก็เจอหญิงแก่มายืนอยู่ตรงหน้า เขาตกใจถอยออกไป ส่วนเอมปาโรเธออยู่ในห้องครัวจะเอายาเบื่อหนูผสมกับน้ำและกำลังจะดื่ม พอจะยกแก้วขึ้นก็เหมือนมีบางอย่างปัดแก้วหลุดมือจนแตก เธอพยายามจะออกจากห้องแต่ประตูก็ล็อกแล้วเธอก็ได้ยินเสียงมาจากด้านหลัง ของฉัน ของฉัน มันเป็นเสียงของหญิงแก่ที่ยืนด้านหลังเธอและกำลังเดินเข้ามา เอ็มปาโรหันกลับไปทุบประตูร้องให้คนช่วยซึ่งตอนนี้ทุกคนออกมาจากห้องรวมกันที่ทางเดิน เปเป้เลยช่วยเปิดประตูแล้วดึงเอ็มปาโรออกไปได้ทันก่อนที่หญิงแก่จะใช้มือคว้าตัวเธอไป พอทุกคนเจอเรื่องแบบนี้เลยออกมาเช่าโรงแรมและนอนรวมกัน ถึงจะย้ายที่นอนแต่ทุกคนก็ยังคงหลับตาลงไม่ได้ทุกคนได้แต่นอนสวดมนต์จนถึงเช้า มานูเอลกับกันเดล่ามาที่สำนักงานเพื่อลองหาวิธีที่จะย้ายออกจากบ้าน แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำได้เงินทั้งหมดของพวกเขาอยู่ที่บ้านหลังนี้ มานูเอลก็ยังมาโดนไล่ออกจากการที่วันนี้เขาขาดงานโดยไม่ได้แจ้ง กันเดล่าเธอไม่ยอมให้ลูกๆกลับไปนอนที่บ้านหลังนั้นแน่ เธอมองไปเห็นบทสวดที่หญิงสูงวัยเคยให้เธอเลยรีบไปที่บ้านผู้หญิงคนนั้นโดยเอาที่อยู่มาจากที่ทำงาน พอมาถึงบ้านหญิงสูงวัยก็เหมือนจะรู้ว่ากันเดล่าต้องมา เธอพากันเดล่าเข้ามาหาโลล่าแล้วบอกว่า โลล่ามองเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นพวกวิญญาณต้องการคนที่จิตอ่อนเพื่อจะสื่อสารจิตที่ไม่มีอะไรปิดกั้นเพื่อที่พวกเขาจะเข้าสิงร่างได้ สิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่นคงเลวร้ายมากจนเจ้าของเก่าไม่ยอมไปไหน กันเดล่าบอกว่านั่นแหละคือสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยทำไมพวกเขาต้องยุ่งกับพวกเราด้วย หญิงสูงวัยพูดต่อโลล่าเห็นมันในตัวเธอแม้กระทั่งตอนนี้ทุกคนในครอบครัวเธอต่างก็แบกรับความทุกข์นี้ไว้ด้วย ต่อให้ย้ายออกขายบ้านทิ้งก็ไม่ช่วยอะไรเพราะมันอยู่ในตัวเธอความเจ็บปวดจะติดตามเธอไปจนกว่าเธอจะปล่อยวางได้ เขาต้องการบางอย่างจากครอบครัวเธอบางอย่างที่เธอมีแน่นอนผู้หญิงสูงวัยยอมช่วยเธอมาที่บ้านพร้อมให้ทุกคนมาด้วยแต่ขาดเอมปาโรไป เธอหาที่อยู่ของเจ้าของเบอร์โทรศัพท์ในกระดาษและไปที่บ้านหลังนั้น เอมปาโรเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อซูซาน่า เอมปาโรถามถึงเจ้าของคนเก่าที่เคยอยู่ที่นั่นคิดว่าซูซาน่าอาจจะรู้เพราะในสมุดโทรศัพท์มีเบอร์นี้เบอร์เดียว ซูซาน่าถามกลับว่าครอบครัวเธอมีกี่คน มีเด็กผู้ชายไหมเขาทำอะไรเด็ก พอรู้เรื่องจากเอมปาโรซูซาน่าก็บอกว่าเขาคืนเพราะเด็กอีกคนกำลังมาไงฉันได้กลิ่นฉันรู้ว่าเธอท้อง จากนั้นซูซาน่าก็ยอมเล่าเรื่องให้ฟังการทำโทษไม่มีผลกับเขาพอฉันขังเขาไว้ในนาฬิกาแต่มันไม่ช่วยอะไร วันต่อมาเขาก็ทำแบบเดิมเขาเอาชุดสีเขียวของฉันไปพอฉันคลั่งที่เห็นเขาใส่มันแกล้งทำเป็นคนท้อง วันหนึ่งพ่อเจอเขากับเพื่อนบ้านในห้องใต้ดิน พ่อตีเขาจนปางตายและนั่นทำให้เอมปาโรรู้ว่าซูซาน่ากำลังพูดถึงพี่ชาย เธอยังพูดต่อว่ารู้ไหมเขาพูดว่ายังไง เขาบอกว่าเขาไม่ใช่มิเกลให้เรียกเขาว่าคาร่า เราปล่อยเขาออกมาไม่ได้เขาลุ่มหลงความเป็นแม่เขาถึงได้จับน้องชายเธอไป แต่พอรู้ว่าเธอท้องก็เลยปล่อยน้องเธอเขาต้องการลูกของเธอแทน ตอนที่ฉันอยู่ที่นั่นพอพ่อแม่ของฉันตายเราก็แยกกันอยู่แล้วฉันก็ย้ายออกมาเพราะอายเพื่อนบ้าน หลังจากนั้นเขาก็โทรมาตลอดจนวันที่เขาตาย แต่ที่ฉันแน่ใจอะไรที่เขาไม่ได้ตอนยังมีชีวิตรับรองว่าถึงตายไปแล้วเขาก็ไม่เลิกพยายาม ทางด้านกันเดล่าพอมาถึงหน้าบ้านหญิงสูงวัยก็บอกว่าต้องรอเอมปาโรมาด้วย แต่ตอนนั้นประตูก็เปิดออกโลราก็เป่านกหวีดหญิงสูงวัยเลยพูดขึ้นมาว่าเขาต้องการให้พวกเราเข้าไป พอเข้าไปโลล่าก็เป่านกหวีดอีกจากนั้นแขนขาของเธอก็เริ่มขยับไปมาเหมือนกำลังถูกสิงร่าง เธอลุกขึ้นแล้วลอยขึ้นไปจนเท้าไม่ได้แตะบนพื้นและพอเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นร่างของโลล่าก็ลอยไปยกหูโทรศัพท์เพื่อฟังบางอย่าง จากนั้นเธอก็ตะโกนออกมาข้าวของในห้องเริ่มกระจุยกระจายหน้าต่างทุกบานกระแทกเปิดออก โลล่าหันมาและลอยกลับไปนั่งบนเก้าอี้และมองมาทางราฟาเอล หญิงสูงวัยก็พูดขึ้นมาว่าอย่าทำร้ายพวกเขาอย่าโทษพวกเขาที่เธออาภัพ แต่โลล่าแค่ขยับนิ้วชี้ออกมากันเดล่าก็ลอยกระแทกผนัง และพอขยับนิ้วอีกทางมานูเอลก็ลอยไปทางผนังอีกด้าน จากนั้นพอมันขยับหัวไปมาทั้งมานูเอลกันเดล่าและเปเป้ก็ถูกล็อกมือล็อกเท้าเอาไว้จนขยับไม่ได้ หญิงสูงวัยถอยไปป้องราฟาเอลพร้อมท่องบทสวด แต่พอโลล่าลอยขึ้นไปขยับแขนทีเดียวหญิงสูงวัยก็กระอักเลือดจนล้มไป โลล่าหัวเราะชอบใจแล้วลอยมาจับหัวของราฟาเอล จนเอมปาโรโผล่มาพลางพูดว่าปล่อยน้องชายฉันเดี๋ยวนี้นะ โลล่าหยุดแล้วปล่อยราฟาเอลไปแล้วก็พูดว่า มอบเขามาซะ เอมปาโรเอามือป้องที่ท้องมานูเอลกับกันเดล่าก็เลยรู้ว่าลูกสาวกำลังท้อง เอมปาโรพยายามพูดฉันรู้ว่าสิ่งที่พวกเขาทำกับคุณมันเลวร้ายชีวิตคุณควรดีกว่านี้ฉันเสียใจด้วยคาร่า แต่โลล่าไม่ยอมเอาเขามานี่ของฉัน เอมปาโรเลยหยิบเศษกระจกขึ้นมาแล้วจ่อที่ท้องของตัวเอง เธอค่อยๆแทงเข้าไปโลล่ามันร้องออกมาจนทำให้ทุกคนกลับมาขยับตัวได้ และโลล่ากำลังเข้ามาทางเอมปาโร จนตอนนั้นเองมานูเอลก็พุ่งตัวเข้ามาและแบกโลล่าและกระโดดออกนอกหน้าต่างไป ทุกคนพยายามห้ามแต่ก็ไม่ทันเขาร่วงลงไปที่พื้นด้านล่าง เวลาผ่านไปกันเดล่าพาทุกคนออกจากบ้านเงินประกันของมานูเอลสามารถปิดค่าบ้านได้นายหน้าก็ยินดีที่จะเก็บเรื่องเป็นความลับและขายบ้านให้ ทำให้บ้านเลขที่32 Malasana ยังคงอยู่ต่อไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง32 Malasana ย่านผีอยู่เป็นยังไงกันบ้างชอบกันไหมครับ ผมว่าก็เป็นอีกเรื่องที่สนุกดีนะครับครอบครัวนี้ก็น่าสงสารเจอกันทั้งบ้านเลยแล้วทุกคนเนี่ยฟังกันแล้วคิดยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมและช่อง Open-Air Movie ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ